สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family นะคะ วันนี้มามีพาทุกคนมาดูท่านอนของน้องลักกี้ค่ะ ร้ายกาจมาก มามีครับ ผมนอนนานแล้วนะครับ นอนอ้านอนแผ่ นอนยั่วแล้ว สาวๆยังไม่มาหาผมเลยเหรอครับ มามี เนี่ย ผมนอนรอตั้งนานแล้วนะครับ เนี่ยถ้านอนยั่วๆ แผ่หลาอย่างนี้แล้ว เชิญเลยครับ สาวๆที่ไหนเข้ามาเลยครับ ขอต้อนรับสาวๆครับ เชื่อว่าทุกบ้านที่มีแมวนะคะ ที่เลี้ยงแมว ก็น่าจะมีท่านอนแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทุกคน น้องลักกี้ก็นอนบ่อยเหมือนกันค่ะ ท่านี้ แต่ว่ามามียังไม่ได้ถ่ายให้ดูสักทีเนาะ ก็เพิ่งจะได้ถ่ายวันนี้ค่ะ อาขา ดูสิคะทุกคน ท่านอนร้ายกาจมาก กวนมากเลยอะ ลักกี้ ทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้ลูก ทำไมหนูไม่มีสมบัติผู้ดีเลยคะลูกหึ หนูจะนอนรอสาวไปถึงไหนนี่ลูกฮะ ทั้งง่วงทั้งนอนรอสาวละลูกฮะลูกเอ้ย เนี่ย พอเปลี่ยนท่าแล้วนะคะทุกคน ก็กลับมาอยู่ความสงบเหมือนเดิม แล้วก็ตัดภาพมาทางเนี้ย น้องน้อยมิกกี้ ก็ใช่ย่อยที่ไหนครับ ถึงหนูจะเป็นเด็ก หนูก็นอนท่าแปลกได้นะครับ ร้ายกาจเหมือนกันนะครับทุกคน แต่ก็เพลียเหมือนกัน หนูก็ไม่สนใจอะไรครับ มามีถ่ายไปเลยครับ ถ่ายให้น้ำใจไปเลย หนูจะนอนแบบนี้แหละครับ ผมมีความสุขดีใช่ไหมคะลูก พี่ลักกี้เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ ท่านอนท่านั้นนะลูก หนูเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ กลับมาดูน้องน้อยอีกทีค่ะ เอาความน่ารักของน้องน้อยมาฝากอีกทีนึง ดูกันให้หนำใจเหมือนกันนะคะ มีแอบกระดิกเท้าด้วยนะคะทุกคน ใครรักใครชอบใครเอ็นดูพวกหนูนะครับ ช่อง My Ubon Family ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ